English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X
สิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้เวลามาเที่ยวเขาค้อก็คือการชมทะเลหมอกในยามเช้า ทะเลหมอกภาษาอังกฤษคือ Sea of Mist Sea of Mist ทะเลหมอกโหคุณผู้ชมคะตอนนี้บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวดีน่าไปชมวิวก่อนนะคะทางนี้ ที่นี่นะคะ ยามเช้าอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกแถมยังมีน้ำค้างอีกด้วยค่ะ น้ำค้างภาษาอังกฤษคือ dew dew คุณผู้ชมขาได้มาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วนีน่ารู้สึกสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายมากๆเลย ฉันรู้สึกสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายมากๆ I'm feeling so fresh and relaxed. I'm feeling so fresh and relaxed. งั้นตอนนี้นีน่าขอตัวไปชมบรรยากาศดีๆต่อก่อนนะคะ
ขอขอบคุณ Isuzu Mu X ที่พานีน่ามาพักผ่อนในครั้งนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ